อ่ะสวัสดีทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile อีกอันหนึ่งเนาะไม่ใช่ G นะครับ เป็นตัวของ แวนดีเนาะ overdress ride line ของผมก็จะเป็น เนวาน่าครับ ตัวคนนี้แล้วก็ เจนหนึ่งคนนี้ ตัวเริ่มไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเริ่มทีดีนะครับ เป็น Trick Star ครับ เหตุผลที่ใส่คือ การันตี Trick Star สองใบแน่นอน แค่แต่จะไม่จั่ว แค่นั้นเนาะจะไปใส่ตัวจั่วก็ได้ครับ แต่ผมว่าถ้าการันตี Trick Star สองใบอ่ะอ๋อเจอคู่กับมันเจอได้อยู่ อืม แต่แค่เสียหมูไปใบนี้เนาะไม่เป็นไร ก็เราจะมาเริ่มกันที่เกรดศูนย์นะครับ สักครู่นะทุกคน โอเค ผมใส่ Trick Star ใน deck อีกสามใบรวมใน ride line เป็นสี่ตัวเนาะ heal trigger สี่ใบครับ คีสองใบ แล้วก็ front อีกสองใบ แล้วก็คี ที ดี อีกสี่ใบนะครับ ดอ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 สามใบเนาะ แล้วก็ over trigger ชัดกันไหมเอ่ย นี่นะครับ over trigger ของสีแดงเนาะ ขอเก็บเกรดศูนย์แป๊บนึงเนาะ โอเค มาต่อกันที่เกรดหนึ่งเนาะ การโจมตี hit หรือ boost hit ชี้หน้า van หยิบหน้า van ขึ้นมือครับ พี จี สี่ใบครับ เกรดหนึ่งเหมือนที่สองใบครับ แค่นี้ครับ ผมใส่เกรดหนึ่งแค่นี้ครับ โอเควอลิน่าอาร์ครับ วอลิน่าอาร์สี่ใบ วอลิน่าทีดีเอาไว้หยิบจาก ride line สี่ใบครับ ออเดอร์สองใบครับ เกรดสองผมใส่แค่นี้เลยนะแล้วก็เนวาน่าครับสามใบครับวอลิน่าเกตเกตสามครับสองใบครับ ผมใส่แค่นี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแนวทางในทางที่ผมคิดไว้เนาะที่ว่าผมจะเล่นไงเนาะขอแต่งเด็กแป๊บนึงเนาะก็คือเริ่มแรกจะโจการ์ดขึ้นมาห้าใบก่อนเนาะ เปลี่ยนสามใบเนาะ จั่วคืนสามครับ อ่า มืออย่างนี้ได้อยู่ พอเราเริ่ม turn จั่วกันหนึ่งใบ แบบนี้ทิ้งคีย์ครับ ride เป็นคนนี้ครับ ก็จบ turn เราต้องการสัก dam หนึ่งเนาะ turn ผมจั่วหนึ่งครับ ถ้ามือแบบนี้ทิ้งเลยครับ ทิ้งนี่ครับ ride ครับ skill ของเจ็ดหนึ่งครับ call ที่ star ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมือเรามีวานินาอาครับ overdress ก็จะบัตหนึ่งครับจั่วสอง โจมตีไปที่ Vanguard ครับ คิดพลังครับ ยี่ห้าครับ เธอน่าจะต้องการสัก โอ้ถ้าเป็นงี้นะจบจบครับ ชี้นี่ครับ เรารักมันมากครับบอกเลย เราต้องใช้มัน overdress ยาวๆเนาะอืม ก็ turn นี้คงไม่โดน dam นะก็จั่วนะ ถ้าถ้าเขาตีมาก็รับไปก็ได้ครับ แล้วเราก็ ride เป็นเนวาน่า skill ครับ หยิบวารีน่าขึ้นมือครับ ride ครับแล้วเราก็จะต้อง soul blast จากเกตสองเนาะ skill ของเนวาน่าครับ ทิ้งมือครับ call ที่ส โอเคก็มาต่อกันนะ call ที่ star จะลงครับ จ่วยสองครับ turn นี้ก็ตีตีไปเนาะแล้วก็พอเข้าสู่ turn หน้าแล้วก็ อะไรอย่างนี้เนาะ เราต้องกด counter blast ของ van เพื่อเอาพลังด้วยเนาะ เพราะ turn นี้เราพอสมมติเราพร้อมจะตีละ overdress เป็นตัวนี้เนาะ สมมติตัวนี้ตายเนาะ ทิ้งมือ เอาสมมติ turn นี้จะ persona ด้วยเนาะลืมเลย แล้วคอที่ star มาเมื่อกี้ก็ overdress เป็นไอคนนี้เนาะ เอา van หวดก่อนแล้วบวกมือสองตัว พอติดโอเดสทั้งสองคู่ทั้งคู่เนาะ คี คีพลังครับ ไม่มีนะ คนนี้จะเป็น สองหมื่นบนนี้สามหมื่น บวก persona เป็นสี่หมื่นนะ มีตัวสำคัญแล้วก็ยิงทิ้งไปก็ได้ครับ กรณีคนนี้ตีเนาะ คือเราไม่จำเป็นต้องตีแวนอย่างเดียวเนาะ ถ้าเกิดตัวสำคัญสำคัญเขาอยู่ข้างๆเราก็เอาเคาะข้ามก็ได้ครับเพราะมองว่ามันตีฮิตมันเข้าตะบันหนึ่งมันลุกไง อ่ะ ถ้าเกิดเรานวดข้างเขาเขาก็เสียบอร์ดแล้วถ้าเกิดขัดกันเขาก็เสียมือแล้วเกิดฮิตมันก็ลุกใช่ไหมครับอืม แล้วก็ลุกขึ้นมา ถ้าเกิดมันปล่อยฮิตก็ตีแวนอีกรอบก็ได้ครับก็แนวทางเล่นนี้ก็มันก็ประมาณนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ